เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็อยู่ผม Xzis เช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Free Fire นะครับก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่ห่างหายจากเกม Free Fire เนี่ยไปนานมากเลยนะครับก็จะเป็นเดือนเป็นเดือนเลยก็ว่าได้นะครับทุกคนก็วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการยิงหัวนะครับก็ส่วนเรื่องคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมอาจจะมาสอนเป็นวิธีการไต่ rank solo นะอาจจะนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการไต่ rank solo หรือว่าการขึ้น rank เนี่ยมันง่ายแล้วนะทุกคนมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะไปสอนวิธีการยิงหัวนะครับแล้วก็เข้าไปในโซนฟรีสไตล์กันเลยนะครับ ก็เข้ามาในโซนฟรีสไตล์แล้วนะครับทุกคนเราก็หยิบปืนมา1ปืนครับปืนที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นพวก ที่ในความคิดส่วนตัวผมนะผมมองว่าตัวเจ้าปืน UMP เนี่ยคือมันดึงหัวง่ายนะครับทุกคนปืน UMP ดึงหัวง่ายนะครับแล้วก็ปืน AR เนี่ยผมจะแนะนำว่าเป็นพวก XM8 นะครับสกากอซ่าอะไรเงี้ยมันดึงง่ายครับ M4A1 ก็ดึงง่ายนะครับทุกคนปืนอื่นๆเนี่ยก็คือถ้าเรารู้จังหวะการดึงนะครับก็มันก็ดึงง่ายหมดนะทุกคน ก็ต่อไปนะครับวิธีการดึงนะครับวิธีการดึงเนี่ยผม ดูแล้วนะครับว่ามันก็ไม่แตกต่างกันมากจากแพทก่อนๆนะครับทุกคนแทบจะเหมือนกันหมดเลยนะครับก็คือระยะใกล้เนี่ยเราก็ต้องดึงแรงอยู่แล้วนะครับระยะไกลเราก็ดึงเบาๆนะครับระยะใกล้เนี่ยเราก็จะดึงแรงแบบบางคนดึงแล้วแบบว่ามันไม่ติดหัวอะไรเงี้ยเราก็ลองเปลี่ยนเป้าเนาะก็คือแบบเอาเป้าออกแล้วเราก็ลากยิงใหม่ครับกระโดดยิงก็ช่วยให้เราติดหัวง่ายขึ้นนะทุกคนอันนี้ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมอาจจะยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเลยนะครับปกติผมเล่นแต่ในคอมเนาะแต่ช่วงนี้ก็คือไม่ได้เล่นคอมแล้วนะครับ นี่ครับทุกคนก็วิธีการยิงก็จะประมาณนี้เนี่ยเราก็ดึงใกล้ๆเราก็ดึงแรงๆนะครับมันก็มีโอกาสติดเยอะอยู่นะครับส่วนไกลๆเนี่ยเราก็ดึงเบาๆผมจะลองดึงยิงตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะครับระยะไกลๆเนี่ยผมจะเอาเป้าวางไว้ตรงใต้เท้าแบบนี้นะครับหรือว่าเอาวางไว้ตรงหน้าอกกลางหน้าอกก็ทำได้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูสมมติเป้าขาวๆแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ดึงขึ้นเห็นไหมทุกคนมันก็ติดหัวเห็นไหม นี่ครับเราก็ดึงแบบหาจังหวะถ้าสมมติเราคิดว่าเอ้ยเราดึงไปแล้วมันไม่ติดเราก็ลากเป้าออกสมมติไม่ติดเราก็ลากเป้าออกนี้ปุ๊บไม่ติดเราก็ลากเป้าออกนี้เนาะทุกคนเห็นไหม เราก็ลากเป้าออกแบบนี้นี่ครับมันก็ติดแล้วเนี่ยทุกคนเห็นไหมว่ามันติดหัวง่ายนะครับระยะไกล ปุ๊บแล้วก็ UMP ก็ติดเหมือนกันครับ UMP เราก็ดึงเบาๆเห็นไหม เราดึงเบาๆนะครับทุกคนระยะไกลดึงเบาๆนะครับระยะใกล้ดึงแรงๆครับระยะกลางๆก็ดึงพอประมาณปานกลางนะครับเราก็กะเอานะครับคนที่เล่นมานานๆเนี่ยผมว่าเขาน่าจะรู้นะเขาน่าจะกะออกกะเป็นนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังเล่นไม่ค่อยได้นานหรือว่าไม่ค่อยได้แบบฝึกยิงหัวอะไรอย่างเงี้ยก็ผมแนะนำว่าก็ฝึกไว้ก็ไม่เสียหายนะครับเวลาเรา เห็นแบบว่าจังหวะไหนเราเสียเปรียบเงี้ยแล้วเราแบบงัดหัวเขาเงี้ยโอกาสติดหัวมันก็ค่อนข้างสูงครับอย่างน้อยติดไว้เม็ดหนึ่ง2เม็ดอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะทุกคนทำให้เราตัดเลือดศัตรูได้ค่อนข้างสูงอยู่นะอย่าง UMP เนี้ยผมเจอศัตรูเงี้ยแล้วผมยิงไปปุ๊บโดน damage หัวเข้าไปนะ2นัดเงี้ยเท่ากับว่ามันทำให้เขาก็ต้องปั๊มยาแล้วใช่ไหมแล้วก็เข้าไปกระโดดยิงอะไรอย่างงี้ได้นี่ครับ ส่วนในเรื่องปืนต่อๆไปนะครับก็ดึงเหมือนกันเลยเนาะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนจากเจ้าตัว XM8 เป็นสกาให้ดูนะครับ ก็เป็นทางด้านตัวสกานะทุกคน อันนี้ก็เป็นสกาก็ดึงเหมือนกันนะครับระยะไกลก็ดึงเบาๆเห็นไหมก็ขึ้นหมดเลยนะครับทุกคนก็ขึ้นเหมือนกันนะครับนี่ก็ขึ้นเหมือนกันเนาะ มันก็ไม่ยากนะครับทุกคนก็ลองเอาไปปรับไฟลองเอาไปปรับใช้ กันดูนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการยิงหัวนะครับส่วนพวกปืน Desert อะไรเราก็ทำเหมือนกันหมดเลยนะครับทุกปืนเนี่ยคือทำหมดเหมือนกันหมดเลยนะทุกคนก็คือระยะไกลยิงเบาๆนะครับก็คือลากเบาๆส่วนระยะใกล้ก็คือลากแรงๆครับระยะกลางๆเราก็กะเอานะครับ เราก็กะแรงเอาเนาะว่าประมาณไหนนะครับผมก็คลิปก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบใจคลิปนี้เนี่ยผมก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ